สวัสดีครับ วันนี้นะครับนัทเดนซ่านิด Srinakarin นะครับก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับลำโพงที่ติดมากับรถ ดี ไนน์ ของเรานะครับ นั่นก็คือ Dynau หรือว่า Dynaudio นั่นเองนะครับ Dynaudio เนี่ยเป็นลำโพงสัญชาติเดนมาร์กนะครับ ซึ่งในรถของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันก็คือ สิบสี่ ตัวเลยครับ ครบทุกย่านเสียงเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงกลาง แล้วก็เป็นซับวูเฟอร์นะครับ รวมครบจบอยู่ในรถเราคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของในรถเนี่ยครับ มีลำโพงตัวไหนอะไรยังไงบ้างครับ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ต่อมาครับ ในการฟังเพลงของเรานะครับ ก็เราจะมีโหมดต่างๆนะครับ ให้ปรับฟังเพลงนะครับ โดยวิธีการปรับครับ เราเข้ามาปรับที่หน้าจอครับ นี่เลยเนี่ยครับ มันจะเป็น shortcut อยู่ตรงข้างหน้าให้เราอยู่แล้วนะครับ เราก็กดจิ้มเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็มันจะมีเป็นบาร์ครับสามขีดเนี่ยครับผม ตัวเสียงนะครับจะอยู่ในหน้านี้หมดเลยครับ หรือเราเข้ามาที่การตั้งค่าก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูเสียง นี่ครับ ก็จะมีตำแหน่งรอบคันผู้ขับขี่เสียงออกด้านหน้ากลางตอนหลัง หรือว่าจะกำหนดเองก็คือเราสามารถลากนิ้วแบบนี้ได้นะครับ ในการกำหนดค่าเสียงครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับต่างๆได้ครับ สมมุติเราอยากได้โทนเสียงที่เป็นอะคูสติกนะครับ เราก็จิ้มไปที่อะคูสติก dynamic คือจะอาจจะเน้นเป็นพวกแบบเสียงเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อ่อนนุ่มอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวเพลงแบบคลาสสิก หรือว่าจะเน้นเป็นเสียงร้องครับ ก็คือตามชื่อแล้วก็ตามรูปภาพได้เลย สุดท้ายแล้วครับจะเป็นการกำหนดค่าเองครับ ซึ่งการกำหนดค่าเองนะครับ อ่าตั้งแต่เรียงจากซ้ายมาขวาเลยแล้วกันครับ ซ้ายสุดนะครับจะเขียนว่าเสียง sub bass ก็คือเป็นซับวูเฟอร์นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถเลือกย่านความถี่ได้ตั้งแต่ลบเก้าเดซิเบลไปจนถึงบวกเก้านะครับผม ต่อมาครับ ตัว L นะครับก็คือเป็น low เสียงต่ำนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้ แล้วก็ mid ก็คือเป็นเสียงกลาง และก็ high เป็นเสียงสูงนะครับ และสำหรับใครที่ชอบฟังแนวอะคูสติกนะครับ ก็จิ้มไปที่อะคูสติกได้เลยครับผม โทนเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในย่านเนี่ยครับก็จะให้เสียงที่นุ่มสบายครับ แล้วก็มีโน้ตดนตรีที่โดดเด่นนะครับผม ต่อมานะครับเรามาฟังโทนเสียง dynamic กันบ้างนะครับผม ต่อมาครับในโทนเสียงอ่อนนุ่มครับหรือว่าเป็นแนวเพลงคลาสสิกครับเราก็จะปรับไปที่เนี่ยครับเป็นอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็จะเป็น สัญลักษณ์ก็คือเป็นเปียโน ลองมาฟังเสียงกันครับ ครับ ก็จะให้ย่านเสียงของเครื่องดนตรีครับที่โดดเด่นนะครับผมสำหรับในย่านเสียงนี้ โอเค อย่างเพลงประมาณเนี้ยครับ ก็อาจจะผมอาจจะเน้นเป็นในเรื่องของเสียงร้องครับ ก็ปรับไปที่เสียงร้อง
I won't ever let you go.
นะครับ
Wait for me to come home. Wait for me to come home.
โอเคครับ และในโทนเสียงต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ถนัดในการปรับเองครับ ก็สามารถที่จะกดจิ้มได้เลยว่าต้องการแนวเพลงอะคูสติก dynamic อ่อนนุ่ม หรือว่าเน้นเป็นเสียงร้องนะครับ หรือถ้าในกรณีที่เราต้องการปรับรายละเอียดเองครับ เราก็สามารถปรับตั้งค่า ย่านเสียงต่างๆนะครับ ได้จากในหน้านี้เลยนะครับ ในหน้าของการกำหนดค่าเองครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากด้วยครับก็คือโชว์รูมเราอะครับ มีรถ test ให้ทั้งสองรุ่นเลยครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะฟังเพลง หรือว่าทดลองขับครับ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมเรา Denza Srinakarin อยู่ระหว่างซอยศรีนครินทร์สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะครับ หรือกรณีที่ท่านไหนไม่สะดวกครับ ก็สามารถที่จะทักหาเรามาได้ครับ เรามีบริการรถ test drive เนี่ยถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผม แล้วพบกันนะครับ